ไปไหนคะไปช่องอื่น
ไปช่องอื่นละ
อ๋อ
ไปซักผ้าให้
แล้วถ้าเราไม่ถ่ายลงบ้างอ่ะเราถ่าย
น้ำยาซักผ้าเข้าแล้วเร็ว
หมอรีวิวบิ๊กเบสครับว่า
คุณหมอลองรีวิวบิ๊กเบสให้หน่อยค่ะ
อีก
คือน้องน่ารัก
ตั้งไปตั้ง
80,000
มาก
มาจะแฉะร้านแล้วเนี่ย
คือแบบ
เออจะร้านละ
รู้สึกแบบ
ถึงร้านแล้ว
เพิ่งเคยน้องครั้งแรกจากงานนี้
แล้วถึงร้านแล้วถ่ายรูป
อันนี้หนูดึงเวลาให้คุณหมอแล้วนะคะ
ครับ
อ๋อใช่เราเจอน้องครั้งแรกก็คือแบบเฮ้ยน้องน่ารักขนาดนี้เลยเหรอแล้วเราก็โดนตกเลยตั้งแต่วันนั้น
กดเร็วกดเร็ว
อืม
พี่เฟิร์นวันนั้นคือโดนตกเลยจากรอยยิ้มของผู้ใหญ่และน้องเบสแล้วคือน้องเบสแบบน่ารักมากคือเราน้องเบสคือแบบน่ารักมากไม่ไหวอ่ะปกติเราไม่เคยเป็น
ครับ เกือบร้องไห้
เรา
คุณหมอ
นี่เป็นหมอ
ไม่เคย
ใจเย็น
จริงๆใช่ไหมคะนี่เป็นหมอจริงๆใช่ไหมคะ
คุณหมอใจเย็นนะคะ
จริงแล้วหลังจากนั้นนะพี่เฟิร์นเชื่อไหม
น่ารักเพราะว่าจำได้ไงว่าคลินิกเขามีหมอหล่อ
อ่า
อ่ะรอบที่หกอ่ะรอบที่หกอ่ะรอบที่หก
เฮ้ยปกติอ่ะกุ้งอาจจะไม่ค่อยได้มาฟังเพลงอะไรแนวนี้แล้วพอตั้งแต่
คลินิกไหนนะพี่หมอ
มาติดตามเนี่ยหลังจากนั้นดิฉันก็ฟังแก๊งโมโตเกียวมิวสิกยาวมาจนถึงวัน
เออ
อ่า
นี้เลยค่ะ แทบจะร้องเพลงของน้องๆได้แล้วไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
สักท่อนได้ไหมคะอันนี้ดึงเวลาให้แล้วนะนี่คือดึงให้มากแล้วนะเนี่ยจะ
เธอเป็นแฟนฉันแล้วรู้ตัวบ้างไหม
จริง
ใครเป็นแฟนใครอ่ะ
เพลงค่ะ
อ๋อ
โอ้ย
อาถามจริงๆคู่เนี้ย ยังไง
อ่ะคู่นี้ยังไง
ก็คือ
ใช่ถูกต้องเป็นผู้ชาย
อัน
วันตอบ
ต้องตอบก่อน
นี้คือแม่เฟิร์นถามจริงๆแล้วนะเพราะว่าทางไลน์แม่เฟิร์นไม่ได้ถามจริงๆเลยสักอัน
ก็คือว่า
อันเนี้ยจริงๆแล้วใช่อันเนี้ยจริงๆแล้วสุดท้ายแล้วอ่ะ
อะยังไง
มีใครอยากซื้อคิวอีกไหมครับเผื่อจะตอบคิวต่อไป
ในระหว่างนี้กดให้ถึงล้านหน่อยทุกคน
รอติดตามในคิวต่อไปนะคะว่าจะยังไง
มีใครซื้อคิวต่อไหมคุณหมอซื้อคิวต่อหรือเปล่า
กดให้ถึงล้านเร็วจะได้ถ่ายรูป
ใช่นานๆนานๆบิ๊กกับเบสจะคิวว่าง
เหลืออีก 70,000
เอา
ตรงกัน
เออจะ
จริงใช่รู้สึกว่า
นาทีละ
วันนี้
โอ้สาม
มันต้องเท่ากันสิมันไม่เท่ากันหรอ
โชคดีมาก แล้วก็รู้สึกว่าแบบ
นี่
พี่ๆน้องๆในไลน์ทุกคนก็รู้สึกอบอุ่นหัวใจแน่นอน
ครับ
ใช่
คือเฟิร์นอะทำงานกับบิ๊กกับเบสอะชอบหน้ากล้องยังไงหลังกล้องก็แบบนั้น
อืม
เออน้องเขานิสัยน่ารักมาก
ใช่ น่ารักแต่ว่าบ้านเขาไม่ค่อยกวด ไม่ค่อยกวดบ้าน
เอาเป็นยังไงบ้างแม่มันเป็น
นี่ให้ดู
ๆบ้านไม่ค่อยเลยนะอุ้ย
ทุกคนอย่าว่านะตีนดำมากคือถ้าผู้ชายแบบว่าคุณเฟิร์นไปไหว้พระด้วยกันแล้วพี่นั่งพับเพียบคือผู้ชายเลิกเขาจะแบบว่าคุณเฟิร์นทำไมตีนดำจังคะ แล้วฉันกับเบสนั่งคุยกันว่า
แม้บ้านเขายังมีช่องซ้ำมาซ่อม
ค่ะ
ช่องมาซ้ำโอ๊ยช่าง
ไม่
ไม่จริงอ่ะ
มาซ่อม
ฉันบอกว่าไงรู้ไหมผู้ใหญ่บ้านถ้าก่อนไลฟ์อ่ะช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมเดี๋ยวฉันมากวาดบ้านให้
ขอบคุณนะคะ
หนูขอเถียงได้ไหมคะ
เถียงว่า
ค่ะ
หนูก็เท้าดำเหมือนกันไม่เห็นเลิกเลย
ลูก
อ่ะอ๋ออ๋ออ๋อ
ไม่เกี่ยว
ไม่ได้อยู่ที่เท้าแล้วค่ะแม
เดี๋ยวก่อน่ค่ะสรุปคบกันเหรอ
อ้า
เลิกเป็นเพื่อนกัน
อาบูโอ้โห
เบสอีนั่นเป็นใคร
เป็นเรื่อยละไปเรื่อยละ
อีนั่นเป็นใคร
ใคร
ใคร
ขออีนั่นเป็นใคร
ก็เป็นเอาไม่ใช่มันด้วยกันเหรอ
มาด้วยกัน
อ๋อเหรอ
ใครหรอหมายถึงคนไหนหรอ
แต่จะ อันนี้เลขาใหม่
เยอะไปหมด
หรอ
เพราะคนเก่าไล่ออกหมดแล้วเขา
เลยอ่ะ
เยอะไปหมดเลย
ออกเอง เอาขอ 3,000 ได้ไหมคะ ทุกคนขอ 3,000 ได้ไหมไฮยาราคา99 บาทช่วยกดหน่อยขอ
อืม
2,000
อ่าใช่
ขอ 2,000 ท้าย
อ่ะสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะคะ
ให้เตกโลกให้ตกโลก
สุดจริงๆ
โอ้
ฮะ
ใช่อยู่จะตก
มาเสีย
แปลว่าอะไร
ให้ตกเลข 30เออ
ให้ตกโลก
ก็ถือว่าขอบคุณคุณหมอด้วยเพราะว่าคุณหมอก็จะช่วยเราเป็นสปอนเซอร์งานบิ๊กเบส
ครึ่งหนึ่งกับแม่เฟิร์นใช่ไหม
ใช่พี่เฟิร์น
อะไรหรอ
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
พี่ ครึ่งหนึ่งเลยค่ะครึ่งหนึ่งเลยเพราะว่า
พี่แล้ว
ไม่ใช่ตลกก็เฉย
คนดูเยอะนะคะ คนดูอยู่จะ14,000นะคะคุณหมอพูด
ใคร
ให้ชัดเจนนะคะเราเป็นหมอเราต้องมี
ฉันตลกเธอเฉย
พี่เฟิร์นเรา
ฉันเหรอ
จรรยาบรรณนะคะ
เออ
ทำไมอ่ะ
จะหา
ไม่เป็นไร
พวกกันอีกไหม
เดี๋ยวหนูหาเรื่อยๆค่ะหนูตกไปเรื่อยแหละ
โปะแล้ว
อะไรหรอ
เดี๋ยวตกไปเรื่อย
หนูตกไปเรื่อยทุกไลฟ์
อ่ะ
อ่ะ
930,000แน่นอน 930,000
อย่าลืมวิ่งตามไปบางบัวทองนะ
ใช
ใช่
่
930,000
ไปนนทบุรีใช่ไหมคะ
อีกยอด 70,000ตามไปที่ช่องพี่เฟิร์นได้เลยนะครับ
ใช่แล้วนะคะ
แม่ปิดยอดบนรถเหรอ
พี่ยอดมัน
อ่ะขอโทรศัพท์แม่เฟิร์นหน่อยถ้าอีก70,000มาเลย
หมดไปหลายบาทแล้วอเล็กก็ไป100 ขวดแล้ว ให้มาปล้นกูชัดๆ
แล้วไม่แล้ว 14,000คนขึ้นไปเลยนะ
เออ
ยิ่งจะลงคนยิ่ง14,000 นะ
เนี่ยคุณหมอดูไว้ว่า ใครออกคนขึ้น
โอ้ย โอ้ย 14,000แล้วจริงๆอ่ะทุกค่น
ฮะ แม
ใครออกคนขึ้นดูยังเห็นหรือยัง
โอ้ย
เออจริงด้วย
เปล่าไปซักผ้าเฟิร์นให้ไปไลฟ์ซักผ้าให้เฟิร์น
แล้วถ้าน้องไปแล้วเขาจะไปกับ
ถ้าหนูเป็นคุณหมอจะขึ้นรถไปด้วย
น้อง จริงเหรอ แล้วเราก็ถือกล้องน้องไป
ทุกคนวันเดี๋ยวเราจะมีงานเดี๋ยวเราจะมีงาน
พี่อย่าชี้ทางสิอย่าชี้เป้าดิ
ไปจริงนะเอาดี
บิ๊กกับเบสนะคะซึ่งตอนแรกเบสจะไม่จัดวันเกิดแต่เฟิร์นเนี่ยแหละบอกว่าเอ้ยจัดเถอะจัดคู่กันไปเลยเพราะว่ายังไงก็จะใกล้ๆกันแล้วก็ ตอนเนี้ยเบส
พฤษภามิถุนา
ไม่ได้มีแค่ FC เบสแล้วนะเบสมี FC แบบเป็นด้อม BB เลยดังนั้นเนี่ยเรารวม FC กันเลยไหมแล้วก็จัดอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวเรามาบอกกันอีกทีนึงว่าจัดแบบไหนจัดอะไรยังไงแต่ประทับใจแน่นอน
ค่ะ
เพราะว่าใครก็ประทับใจเราใช่จัดแน่นอนมาเดี่ยวคือจะตีลังกาบนเวที
จัดแน่นอนด้วย นะคะแล้วก็ ใช่โชว์ร่วมกับแม่เฟิร์นด้วย
เออ
เขามีอะไรนะเขามีขี่เรือขี่อะไรเราอยากมีโชว์อย่างนั้นบ้างใหญ่ๆอย่างนั้นนะแบบเขามีเรือลอยบนฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
เออ อยากขี่เรืออ่ะ
แบบนนท์เหรอ
เออ
ถ้าแม่เฟิร์นจัดไม่ขี่เรือนะคะ เดี๋ยวแม่เฟิร์นจัดให้
แบบโหนสลิงลงมา
สลิงเหรอนั่ง สลิงเหรอไม่เอาไม่เอา
เออ
แม่เฟิร์นไม่เดี๋ยวแม่เฟิร์นขึ้นเองค่ะแม่
อันตราย
มาเดี่ยวด้วย
เออ
มาเดี่ยวกับผู้ใหญ่บ้านขึ้นด้วย
ขึ้นสลิง
เออขึ้นสลิง
อ่ะ ฝากติดตามหน่อยพี่อ่ะฝากช่องทางคุณหมอหน่อยเร็ว
ปักหมุดได้ไหมคะ
คุณหมอช่อง จีซอนหน่อยค่ะจี
พิม
จีซอนเหรอ
ซอน
พ์ขึ้นมาเดี๋ยวปักหมุดให้
มันโชว์ได้ไหม
ช่องส่วนตัวคุณหมอเหรอโอเค
คุณหมอขายช่องไหนหรือว่ายังไง
อันนี้กุ้งอะไรนะกุ้งฝอย
หมอกุ้งฝอยใช่
หมอกุ้งฝอยนะครับ
ปักพิมพ์มาก็ได้ค่ะเดี๋ยวปักหมุดให้จะได้ง่าย
หมอกุ้งฝอยนะครับ
ค่ะ
หมอกุ้งฝอยเด้อ
ตอนนี้ไป 930,000แล้วนะคะเนียนไปจะ940,000แล้ว
ใช
แม่ไม่ลง่สักที
เนียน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 
เอาพี่น้อง เจเดินทางตัวมันอยู่ท่านเนาะ
ใช
ไปเราก็
เดี๋ยวเราไปไม่ทัน
่
เราไป
ไหม
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณจีซอนไฮยาด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณน้อง
จีซอนวิซี
ขอบคุณทุกคนขอบคุณนะคะคุณหมอขอบคุณ
บิ๊กน้องเบสด้วยนะคะขอบคุณนะคะ
บ๊ายบา
ทุกคนด้วยนะคะ
แล้วก็ไม่
ย
ขอบคุณค่ะ
คิดว่ายอดจะพุ่งขนาดนี้ด้วย
กดตะกร้ากดตะกร้ากดตะกร้า
ขอบคุณพี่เฟิร์น
14,000 คน
ขอบคุณค่ะขอบคุณ
ยืนยันยืนยันยืนยัน
อย่าลืมกดติดตามไปเด้ออย่าลืมกดติดตามไปเด้อขอบคุณครับขอบคุณครับผม
พี่เฟิร์นค่ะ ขอบคุณบอสด้วยค่ะ